เปิดกล้องยังโอเค เอาล่ะ สวัสดีเอ่อทุกคนนะครับผม leoteyagi นะฮะหรือว่าตัวผมเองนะครับผมเอ่อสวัสดีตัวผมในอนาคตแล้วครับเออ <laughs> หรือว่ากูเองนะฮะนี่ โคตรหล่อกูสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม leoteyagi นะฮะอืม สวัสดีตัวผมในอนาคตนะครับกูอ่านสคริปต์แป๊บ โอเคแล้วทุกคน อืมอาจจะตกใจหน่อยฮะเพราะว่าครั้งนี้คือครั้งแรกเลยครับที่ผมลงคลิปอะไรแบบนี้นะ กูลงคลิปแบบนี้แม่งอือเปิดหน้าแม่งกูอ่านสคริปต์แป๊บไปหาดูดิ <laughs> ชิบหายหมดแล้วโอเค โอเคเข้าเรื่องกันเลยนะครับสวัสดีตัวผมในอนาคตกูเขียนสคริปต์ไว้แค่นี้นะฮะโอเคที่เหลือก็ปล่อยทิ้งเลย อืมบุ้มบ้ามเลยนะครับโอเคคืองี้นะครับผมอืม สวัสดีตัวผมในอนาคตนะฮะผมก็ตอนนี้แบบอืมรู้สึกแบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยมั่นใจว่าแบบอนาคตตัวเองมันจะได้มาแบบ <laughs> กูแบบกูจะแบบไอ้ คุณจะได้ทำ YouTube ไหมวะ อืม อืมเลิกคิดอะไรที่มันเป็นแง่ลบนิดหนึ่งนะฮะ <laughs> ชิบหายหมดแล้วกูคิดเหี้ยอะไรกูเนี่ยอ่าโอเคสวัสดีตัวผมในอนาคตนะฮะคือตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าเออ ยังไงดี อืม จะบอกตัวเองในอนาคตผมไม่รู้สิว่าในอนาคตผมจะได้แบบ เป็นยูทูบเบอร์คนดังหรือว่าหลายคนที่แบบรู้จักผมเปล่า <laughs> ผมไม่รู้นะฮะเออโอเคนะฮะคลิปนี้ไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งนั้นคือ ลงมาเลยไม่มีการตัดต่ออะไรก็คือลงแบบ ตั้งแต่ต้นยังจบพูดอะไรก็อย่างนั้นเลยลงแบบนั้นเป๊ะเลยนะฮะคุณ <laughs> กูเขินแล้วกูตื่นเต้นอยู่เลย <laughs> โอเคนะฮะ <coughs> อืมยังไงดี ผมเริ่มทำ YouTube ตอนประมาณอายุประมาณเท่าไหร่นะอืมป หก ป หก ม หนึ่งผมก็ลงคลิปเล่นเกมใช่ไหมตอนนั้นอะคือยังไงผมก็มั่นใจว่าผมจะเอาแบบ อ่างาน YouTube เป็นหลักแน่นอนนะฮะ YouTube เนี่ยผมน่าจะเอาเป็นงานเป็นหลักแน่นอนนะฮะแต่ผมไม่รู้ว่า ในอนาคตเนี่ยผม จะเป็นยูทูบเบอร์หรือเปล่านะ <laughs> ต้องเป็นดีอะ เลยความคิดหนึ่งเฮ้ยมึงต้องเป็นมึงต้องเป็นกูกูไม่เป็นกูไม่เป็นเว้ยกูไม่ต้องเป็นเว้ยโอ้โหอืม คือยังไงดี ผมก็ ถึงแบบคลิปนี้อาจจะไม่มีคนดูเถอะนะแต่ผมก็ไม่ซีเรียสอะไรหรอกเพราะว่ามันเป็นแบบนี้แหละเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> พูดเหี้ยอะไรกูเนี่ยโอเคมันก็ ถึงจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูนะครับผมก็อยากบอกไว้นะครับผมว่าแบบ อะไรที่เราเราเราแบบชอบนะฮะก็ไม่ต้องหยุดนะฮะ <laughs> ทำต่อไปเรื่อยๆนะฮะผมก็เคยหยุดนะฮะที่หยุดเพราะว่าเออผมไปเตรียมตัวนิดหนึ่งนะฮะเตรียมตัว <laughs> เตรียมตัวความร้อน อืมบายบายทุยไม่ใช่นะฮะโอเคก็ไม่อยากให้หยุดนะฮะอะไรที่เราชอบก็ ทำไปให้สุดเลยนะครับผมอืม <laughs> อยู่ดีดราม่าเฉยเลยชิบหายโอเค คือตัวผมในอนาคตไม่รู้ว่าแบบ <coughs> จะเป็นยังไงนะฮะอืมแต่ว่าผมอยากให้แบบตัวเองในอนาคตแบบเป็นแบบ เป็นยูทูบเบอร์ที่ทุกคนรักนะฮะไม่มีอะไรมากนะฮะขอแค่นั้นแบบมีคนดูแบบ <laughs> เป็นสิบล้านอะไรเงี้ยเดินไปไหนก็โอ้ยแม่งคนนี้ไม่ได้รู้จักโอ้ยความฝันกูเลยแบบเดินไปไหนก็แบบเฮ้ยขอถ่ายรูปนะครับขอถ่ายรูปหน่อยพี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับได้เลยกูถ่ายรูปแชะโอเคงี้นะฮะโอ้โหนั่นก็คือความฝันผมเลยแบบอยากเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบใครก็ อันนั้นแหละ <laughs> แต่ตอนนี้คือในอนาคตผม ต้องเป็นแล้วแหละอืมมาใครขนาดนี้ละผมไม่หยุดหรอกฮะผมอืมไม่หยุดกูไม่หยุดหรอกกูบอกให้เอาผมหยุดแล้วจะกระทืบตัวเองเลยเฮียกูจะบีบคอตัวเองตาย แม่งเอาจริงแล้วคุณ ถามว่าผมมั่นใจไหมในอนาคตผมจะเป็นยูทูบเบอร์ไหม ผมนั่งคิดอะไรแบบนี้นั่งคิดแบบทั้งคืนเลยอะโอ้ยอย่าถามว่าผมผมผมไม่คิดมากครับผม ผมไม่ได้คิดมาก โอ้ยกูจะเป็นบ้าแล้วไอ้ห่า นะฮะคลิปนี้ก็เป็นเกี่ยวกับแบบพูดเกี่ยวกับตัวเองนะฮะผม เอาล่ะเดี๋ยวมา ลองเล่าแบบ ไอ้เมื่อก่อนแล้วกันนะตั้งแต่ที่ผมเริ่มทำ YouTube แบบใหม่ๆเลยนะฮะ คือผมชอบ YouTube ทำอยากทำ YouTube ต้องประมาณป ห้า แต่ว่าตอนนั้นโทรศัพท์อย่างกากเลยโทรศัพท์โอ้ยรุ่นยังไงเลยดิไอ้รุ่นแบบกากๆเลยอะแบบเล่นเกมค้างเลยชิบหายนะฮะเออตอนนั้นป ห้า ยังไม่ได้เริ่มทำนะแต่ว่าคิดว่าแบบไอ้ YouTube แม่งเอ้ยแม่งอยากลองทำว่ะ แม่งชอบว่ะก็เลยแบบตอนป หก ปุ๊บอ่าก็เลยลองแบบลองเล่นคลิปแบบ เล่นเกมดูแต่ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เปิดไมค์นะก็แค่ลงคลิปแบบเป็นไฮไลท์เกมอะไรพวกนี้นะฮะอย่างเช่น Free Fire อะไรเงี้ยเออกูก็เล่นแบบยิงหัว โอ้ยเออนั่นแหละครับก็ลงประมาณนั้นแหละ นะครับผมลงมาเรื่อยๆจนผมหยุดตอนนั้นโทรศัพท์มันกากใช่ไหมแล้วผมก็หยุดทำไป ไม่รู้ว่าหยุดทำนานไหมแต่ว่าพอได้โทรศัพท์ใหม่กูแม่ง stream ยาวเลยคราวนี้ผมก็เริ่ม stream ยาวลงคลิปพากย์เสียงอะไรบ้างโอ้ย เขินเออนั่นแหละแต่ผมไม่เคยลบเลยนะไม่คิดจะลบแบบคลิปเก่าๆเลยนะทุกคน ไม่เคยจะลบคลิปไอ้เก่าๆเลยจะไว้แบบนั้นจน ผม ในอนาคตผมนี่แบบโตใหญ่แล้ว เออผมลืมบอกเลยตอนนี้ผมอายุประมาณสิบเจ็ดนะครับผม เริ่มทำ YouTube ประมาณเอ่อป ห้า ป หกแล้วกันอะเพราะว่าตอนนั้นอาจจะทำนะครับตอนป ห้า ป หกนะ โอเค <coughs> หลังจากนั้นอะผมก็เลิกทำยาวเลยเลิกทำเป็นเดือนเกือบเป็นปีนะฮะ YouTube อะโอเคแล้วก็กลับมาอีกทีก็ ประมาณเดือนก่อนอะกลับมาเดือนก่อนแล้ว stream ยาวๆเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมเตรียมตัวนะครับผมไปหาตังค์แล้วซื้ออะไรพวกคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้หาอะไรพวกนี้เองหมดเลยนะครับผมนะเก่งไหมกูโคตรเก่งเลยแต่กลายเป็นนายชิบหายเลยคนดูเก่าๆแม่งไม่มีเลยนะมีไม่กี่คนไม่ ไอแปดร้อยกว่าคนที่ผู้ติดตามตอนเนี้ยของผมใช่ไหม มัน <laughs> หายไปหมดเลยมีแต่ผู้ติดตามใหม่ๆนะครับที่เข้ามาดูนะครับผม <laughs> แต่ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูผมนะผมก็ ถามว่าแบบความแตกต่างระหว่างแบบมีคนดูกับตอนที่ไม่มีคนดูเป็นยังไงเอออย่างเงี้ยตอนไม่มีคนดูผมก็ถามว่าท้อไหมไม่ท้อนะ แค่แบบมันไม่มีคนคุยด้วยกูแบบคุยคนเดียวเฮ้ยกูเหงา แบบอะไรนะเช่นแบบผมไปทำนู่นทำนี่ผมก็แบบเออดอมเดี๋ยวโตรู้มันเออก็นั่นแหละครับผมก็เป็นแบบนั้นโอ้คลิปยาวหกนาทีแล้วผมไม่รู้จะเอาคลิปยาวประมาณเท่าไหร่เลยเออคือแต่พูดแบบเท่าที่แบบอยากพูดกับตัวเองในอนาคตนะครับว่าแบบในอนาคตตัวเองจะเป็นยังไงนะครับผม <coughs> คิดว่าตัวเองในอนาคตว่าน่าจะแบบดูดีหล่อๆอาจจะหัวล้านหรือเปล่า <laughs> อีชิบหายโอเค ไม่รู้แหละแต่ผมอยากเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ ขอแค่แบบคนดูรักไหมนะมันรัก love love ไม่เกลียดผมแล้ว <laughs> มันก็ต้องมีคนเกลียดแหละแต่ไม่รู้หรอกเออผม ใครจะเกลียดผมก็เกลียดเลยไม่มีอะไรมากนะผมรัก ผมก็รักคนดูทุกคนอยู่แล้วใครเกลียดผมผมก็รักแหละ <laughs> ไอ้ชิบหายนะฮะ <coughs> หลังจากนี้ผมก็จะทำแบบ ยาวๆละ มีคลิปอะไรผมก็จะพยายามลงแล้วก็ จะพยายาม stream นะแต่จะเน้นตอนนี้จะน่าจะเน้น stream เป็นหลักนะฮะอาจจะลงคลิปอาจจะดองไว้ก่อน รอเติบโตวันนี้แล้วผมค่อยลง <laughs> ไอ้ชิบหายไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวเองในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับผมแต่คนก็ไม่มั่นใจหรอก สำหรับคนที่ยังไม่มั่นใจในอนาคตตัวเองหรือว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรนะก็ ลองไปเรื่อยๆนะสำหรับผมคิดว่า <coughs> ถ้ามีเวลาก็ คิดว่าเรื่อยๆเวลาก็ อืมยังเวลาไงสำหรับคนที่แบบไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรนะก็ลองหาเวลาทำ อะไรก็ตามอืมทุกอย่างนั่นแหละทำไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะเจอสิ่งที่ตัวเองชอบพอเจอแล้วก็ผลักดันตัวเองเลยนะครับผมหรือว่าหาแรงบันดาลใจอะไรพวกนี้นะฮะนะครับผม <laughs> ว่าจะเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครบางคนก็ได้แบบ <laughs> เฮ้ยกูดูคลิปนี้แล้วกูมีพลังกูแปลงร่างกูซุปเปอร์ไซยาตุ้ยไม่ใช่นะฮะเออคลิปนี้ก็แค่พูดเกี่ยวกับตัวเองในอนาคตก็คือผมเอง อืมเออผมเองนี่แหละโอเคนะฮะคลิปนี้ก็จะลงแบบเรียวๆเลยนะครับแบบไม่มีตัดต่อ นะฮะ อืม ถามว่าเหนื่อยไหมผมคิดว่าผมไม่ มาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ <laughs> ไอตอนที่แปดร้อยไอ ตอนนี้จะเก้าร้อย sub ละผมก็ตอนนี้คือผมคิดในใจเฮ้ยมันกูมาไกลขนาดนี้แล้ววะ โอ้มันผ่านมากี่ปีแล้วที่กูทำ YouTube อะเกือบจะ ตอนปห้าปหกใช่เกือบ สามสี่ห้าปีอะสามสี่ห้าปีกูทำแม่งโอ้อย่างเงี้ยเลยฮะคือผมไม่สนเรื่องที่แบบไม่มีคนดูไม่ไม่เคยท้อนะผมก็ลงคลิปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับไม่เคยท้อไม่ได้ทำแบบเล่นๆกูทำแบบจริงจังเลยเหี้ยโอ้ไม่ได้ทำแบบเล่นๆเลยเหี้ยที่กูเห็นจริงจังผมฟูหมดแล้ว ผมจริงจังนะแต่ว่าผมแค่ไม่ท้อแค่นั้นเองนะฮะเออคลิปจะสิบนาทีแล้วโอเคมีอะไรจะพูดกับตัวเองในอนาคตไหม น่าจะมีนะ <coughs> อย่างแรกเลย ขอให้ตัวเองเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ ที่ตัวเองแบบคิดว่า ดีนะฮะแบบ ใครก็แบบต่างแบบ ชอบนะฮะ <laughs> กูไม่เหี้ยอะไรกูแต่ไม่ใช่หมายถึงแบบ เอออยากเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบอืม อืมพยายามแบบเป็นยูทูบเบอร์ที่ทุกคนแบบชอบนะฮะใครไม่ชอบก็เรื่องของมันแล้วกันอี <laughs> ตบแม่งเลยนะฮะไอคนที่ไม่ชอบผมเนี่ย <laughs> ชิบหายนะโอเค สำหรับคลิปนี้อาจจะจบแล้วนะไม่อาจจะไม่มีอะไรพูดแล้วเนอะพูดก็น่าจะประมาณนี้นะแค่พูดกับตัวเองนะนะนะฮะไม่มีความคิดลบอะไรทั้งนั้นนะฮะอืม ก็อยากให้ตัวเองเติบโตไปเรื่อยอย่าหยุดแค่นั้นแหละอย่าหยุด อย่าหยุดทำเออ เอออย่าหยุดทำแค่นั้นแหละกูไม่มีอะไรมากนะฮะในอนาคตกูก็ไม่มีทางหยุดทำนะฮะอืม ตราบใดที่เราอยากให้อนาคตตัวเองเป็นยังไงตัวเองก็ตอนในตอนนี้ต้องพยายาม อืมพยายามไว้ในในในอนาคตมันจะเป็นตามที่ตัวเองหวังไว้ มีสาวเป็นสิบอะไรเงี้ย <laughs> ชิบหายไม่ใช่ละทุยโอเค ขอบคุณท่านผู้ชมนะฮะใครที่ <coughs> ดูผมอยู่นะฮะก็ ถ้าผมเป็นแรงบันดาลใจก็อยากจะบอกว่าสู้ๆนะครับผมอย่าหยุดขอร้อง <laughs> อย่าหยุดนะฮะถ้าหยุดแล้วมัน จากที่แบบกำลังไต่บันไดใช่ไหมอันนี้ใกล้ถึงอนาคตที่ตัวเองมองไว้พอหยุดปุ๊บอ้าวปุ๊บนี่นะฮะมันจะต่ำมาอย่างนี้เออ แล้วถ้าเราเล่นแล้วก็หยุดเล่นหยุดเล่นหยุดก็ไม่ถึงอนาคตสักทีเราก็ต้องไม่หยุดนะฮะไม่หยุดพอไม่หยุดเลยเออไม่หยุดไง ไม่หลุดด้วยเพ้อเจ้อไงทุยไม่ใช่ไม่หยุดแล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะเออแค่นี้แหละครับผมในอนาคตผมไม่รู้เป็นยังไงนะครับแต่ ก็รักตัวเองในอนาคตเหมือนกัน น่ารักกู <laughs> โอเคขอบคุณท่านผู้ชมนะใคร หมายถึงขอบคุณท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะฮะ แล้วดูจนจบเนี่ยแม่งใครจะดูจนจบว่าแม่งสิบของนาทีเออใครดูจบก็เรื่องของมันแล้วกันผมไม่ เออแต่ผมรักทุกคนนะฮะคนรักคนดูด้วยครับผมรักอาชีพในตัวเองนะผมจะเอางาน YouTube เป็นเองเป็นหลักนะฮะกูจะเจ็บคอละอีก กูจะตายผมไม่ใช่บีบคอตัวเองละ โอ <coughs> เคปะ ผม leoteyagi นะครับผมสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ <laughs> แล้วครับรักตัวเองในอนาคตนะครับอืมใครมีแล้วก็ สู้ต่อไปเรื่อยๆไม่ต้องหยุดบ๊ายบาย อ้าวเฮ้ยไม่ได้กดหยุดคลิปเอาใหม่หนึ่งสอง